สุโตจูก็คือเป็นสารอินทรีย์อีกชนิดหนึ่งที่เราใช้ในเรื่องของการป้องกันการขับไล่และการกำจัดแมลงศัตรูพืช ถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่เราสามารถที่จะทำได้เองทำได้ง่าย ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับวิธีทำเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันขั้นตอนแรกเราจะตวงกากน้ำตาลก่อน1ส่วนเทกากน้ำตาลเรียบร้อยเราก็จะเติมน้ำส้มสายชูลงไปอีก1ส่วนตามด้วยเหล้าขาว 40 ดีกรี 2 ส่วน สุดท้ายเราก็จะเติม EM ลงไปอีก 1 ส่วน เมื่อเราเติมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดฝาแล้วก็เขย่าให้กากน้ำตาลละลายให้ดี ในการหมักเนี่ยเราจะเก็บไว้ในที่ร่มปิดฝาให้สนิท แล้วก็คอยมาเปิดระบายอากาศออกวันละ 1 ครั้ง ใช้ระยะเวลาในการหมัก 7 วันเป็นอย่างน้อย ก่อนที่จะนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวนี้ก็คือสุโตจูที่พร้อมใช้งานแล้ว ซึ่งเราจะนำไปฉีดพ่นใช้ป้องกันขับไล่และกำจัดแมลงต่างๆ เราจะใช้ในอัตราส่วน 30 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร เวลาฉีดก็ควรจะเป็นเวลาเย็น มีความชื้นค่อนข้างที่จะเยอะ ควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่ม ฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ1ครั้ง ใช้งานกับพืชได้แทบทุกชนิดนะครับ ตัวสุโตจูเนี่ยถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่มีความนิยมนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ ถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่เราสามารถที่จะทำได้ง่าย ใช้เวลาหมักไม่นาน ใช้ในการควบคุมป้องกันขับไล่และกำจัดพวกแมลงต่างๆ ได้แทบทุกชนิด ลดต้นทุนในการทำการเกษตร ลดการพึ่งพาสารเคมีได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นสารอินทรีย์สามารถที่จะทำเองได้ ใช้ได้อย่างปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้งาน ไม่เป็นพิษต่อผู้บริโภค เทคนิคการทำสุโตจูเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ